บรรยากาศภายในพระราชวังบวรสถานมงคล วังหน้า เต็มไปด้วยความโศกเศร้า และความตึงเครียดที่ปกคลุมหนาทึบยิ่งกว่าเมฆฝน สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถหรือพระยาเสือ ผู้เป็นพระอนุชา หรือน้องชายทู่พระทัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ได้เสด็จสวรรคตลงแล้ว เสียงร่ำไห้ของข้าราชบริพารดังระงม แต่ในมุมมืดของตำหนัก ความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวกำลังก่อตัวขึ้น ก่อนหน้านี้ เมื่อครั้งพระอาการประชวรหนัก กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ทรงมีความน้อยเนื้อต่ำใจ และหวงแหนสมบัติที่ทรงสร้างมาด้วยเลือดเนื้อยิ่งนัก คำสาปแช่งคราวนั้น เปรียบเสมือนเชื้อไฟที่จุดประกายความหวาดระแวง และความทะเยอทะยานให้กับพระโอรสของพระองค์ พระองค์เจ้าลำดวน และพระองค์เจ้าอินทปัต พระโอรสในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถต่างตกอยู่ในความหวาดหวั่น พระราชบิดาสิ้นบุญแล้ว บารมีของวังหน้าย่อมสั่นคลอน พวกเขาเกรงว่าอำนาจวาสนาที่เคยมีจะถูกวังหลวงริบจนหมดสิ้น
หากเราไม่ลงมือเสร็จลุง ย่อมต้องลดทอนอำนาจพวกเราเป็นแน่ พ่อเราสร้างบ้านเมืองมาครึ่งหนึ่ง เหตุใดเราต้องยอมตกเป็นเบียร์ล่าง
พระองค์เจ้าลำดวนผู้มีความทะเยอทะยานเอ่ยขึ้นด้วยแววตาแข็งกร้าว แผนการร้ายจึงถูกวางขึ้นอย่างเงียบเชียบ เป้าหมายมิใช่เพียงการรักษาอำนาจ แต่คือการปลงพระชนพระเจ้าแผ่นดิน แผนการคือการซุ่มกำลังทหารและข้าราชการที่จงรักภักดีต่อวังหน้า ซ่อนอาวุธไว้ภายในพระราชวังบวรสถาน เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จมาพระราชทานเพลิงศพ หรือเสด็จมางานบำเพ็ญพระราชกุศล พวกเขาจะอาศัยจังหวะชุลมุน ปิดประตูวังหน้า และรุมสังหารพระเจ้าแผ่นดิน เพื่อยึดอำนาจมาเป็นของตน แม้กำแพงวังหน้าจะสูงเพียงใด แต่หูตาของสับปะรดนั้นมีอยู่ทั่วแผ่นดิน ข่าวการซ่องสุมผู้คนและสะสมอาวุธของพระองค์เจ้าลำดวน และพระองค์เจ้าอินทปัตมิอาจเล็ดลอดสายพระเนตรของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข หรือกรมพระราชวังหลัง และขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายวังหลวงไปได้ เมื่อความทราบถึงพระพุทธเจ้าแผ่นดิน ทรงตกพระทัยและสลดพระราชหฤ